การติดตั้ง extension สามารถทำได้ดังนี้นะครับ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ที่ใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ openrefine dot org slash extension เมื่อเข้าที่เว็บดาวน์โหลด extension แล้วนะครับ เราก็เลือกตัว extension ที่ต้องการใช้งาน เมื่อคลิกที่ตัวไฟล์ extension นะครับ ก็จะลิงก์ไปที่ GitHub ของตัวโปรแกรมนั้นนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดไฟล์ ก็โดยคลิกที่ปุ่มโค้ดและเลือกดาวน์โหลด zip หลังจากนั้นมาแตกไฟล์ zip ในโฟลเดอร์ OpenRefine Web App แล้วก็ในโฟลเดอร์ extension ถ้าไม่มีโฟลเดอร์ชื่อ extension ก็ให้สร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อ extension ขึ้นมานะครับ แล้วก็นำไฟล์ zip นั้นมาวางไว้ในโฟลเดอร์ extension นี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ถ้าเกิดเปิดโปรแกรม OpenRefine อยู่นะครับ ก็ให้ปิดแล้วก็เปิดใหม่ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในการติดตั้ง extension แล้วนะ